สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่น้องสู่ขู่สู่คนเลยนะครับผมพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับช่องปังปอนด์ Channel ครับพี่น้องครับผม หลังจากเลิกงานมาเมื่อยๆพี่น้องครับผมขอจัดเมนู แก้ส่วงจักบาท เมนูหนึ่งหอยโข่งนะครับราดซีฟู้ดน้ำจิ้มรสเด็ดเลยครับราดเข้าไปเล็กหน่อยแล้วก็มีจิ้มนำแกล้มผักสดนะครับผมพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างครับมาแซ่บนำกันเลยครับพี่น้องครับผมมาแซ่บๆนำปอนนะครับพี่น้องครับผม หนึ่งหอยโข่งหน้าพี่น้อง โตพอดีตรงกลาง นี่เฮ้ยโอ้ขอโทษขอโทษหลายๆครับผมขออภัยขออภัยหิวหิวพี่น้องหิว อุ้ย อืม อืม เผ็ดถึงใจ มาแซ่บเหมือนกันเด้อครับผม อืมหลุดให้เนี่ย บางตัวก็หลุดบางตัวก็บ่หลุด อืมบ่หลุดอืม อืม จิ้มเผ็ดๆเปรี้ยวๆครับพี่น้อง อืม สามตัวแล้วบ่หลุด แซ่บๆเลยพี่น้องครับผม อืม กึดๆ อืม ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อครับพี่น้อง อืม รากหอมชูคือเก่าครับผม แกมแซ่บคือกัน อืม เด็ดไปเลย เลิกงานมาออกกะมา จัดเมนูแก้ส่วงเนี่ย <laughs> เมนูกับแกล้มพี่น้อง แต่ผมบ่บ่กินมื้อนี้บ่ดื่ม โดนๆจะดื่มเทื่อนะครับ อือหือ โอ้ ให้น้องไอ้ต้มให้แสดงว่าต้มบ่ร่อน <laughs> นึ่งให้ อืม มันกึดๆดีครับกึดๆกรุบๆกรอบๆร่วมกันเลย อือหือ โอ้ย แห้งจิ้มแห้งมันครับพี่น้องครับแซ่บ บ่ได้เว้าโพดได้แซ่บครับพี่น้อง โอ้ยมันเสียตรงเดียวดากมันบ่หลุดนำ แซ่บมหาศาลครับพี่น้อง เมนูบ้านเฮาก็แซ่บเด้ อืม แซ่บกว่าหอยแครงพู้นครับพี่น้อง ที่เด็ดอยู่กับน้ำจิ้ม อืม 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 พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะครับพี่น้อง ตอนนี้เวลา ห้าทุ่มนะครับผม <laughs> บ้า อืม ผักแกล้มหลายๆเข้ากันครับพี่น้อง อืม อืมนะ อืม อืม ขนาดปอนขนาดปอนใส่ผ้าเหงื่อมันยังไหลลงมาครับพี่น้อง คันลองบ่ใส่นี่แฮ่งแตกบึ้มบึ้ม <laughs> อากาศเอาครับพี่น้อง อืม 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 ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อครับรากชูแซ่บครับพี่น้อง ขายอยู่เด้อครับผม อืม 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 ผักนางเลิศ โอ้โห ร้อนแรงร้อนแรง เนื้อขาวๆ พิษหมองยาวตูดมันบ่อนเนี่ยบ่ออก น้องไอ้เพิ่นต้มให้นึ่งให้ <laughs> แซ่บ อื้อหือ น้องคนหูจักเพิ่นถาม เจ้าคือกินเป็นตาแซ่บเลยเจ้ากินจั่งใดวะซั่นเฮ็ดเฮ็ดอิหยังก็เป็นตาแซ่บว่าซั่นกินจั่งใดคือเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่นเอาเข้าปากแล้วจั่งว่าแซ่บ <laughs> เว้าหยอกนำน้อง พวกน้องรู้จักกัน <laughs> เฮ็ดแซ่บปานใดคันบ่เอาเข้าปากก็บ่แซ่บ <laughs> อย่าไปเว้ากับผู้อื่นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เว้านัวหัวม่วนครับผม อย่าถือสาปอนเด้อพี่น้องเด้อ บางคนตลก บางคนก็บางวันก็เป็นคนตลก ตลกแต่ไม่ตลอด จิ้มเพลินไปเรื่อยครับพี่น้อง แฮ่งจิ้มแฮ่งเพลิน แฮ่งจิ้มแฮ่งเพลินนะครับผมพี่น้อง แซ่บครับ บอกเลย แต่กินดูมันก็เอียน โดนๆกินเทื่อนะครับผม เอาไปเฮ็ดเป็นเมนูกับข้าวก็ได้ เมนูกับแกล้มก็ได้ แฮ่งดีครับพี่น้อง อืม โอ้ หลุดตอนเดียว <laughs> อืม นะ ตอนสุดท้ายบ่หลุดอ่ะ แซ่บๆเหมือนกันครับ พี่น้องครับผม แซ่บๆเหมือนกันเด้อ อื้อหือ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อาจจะเปื้อเปื้อนเลอะเทอะหรือว่า เบิ่งบ่สวยงามปานใดปอนก็ขอโทษขออภัยนะครับผมพี่น้องเว้าหลายหรือว่าหยังก็ขอโทษขออภัยนะครับ ผมอยากให้พี่น้องเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเนาะครับแซ่บๆเล็กๆน้อยๆของกับปังปอนนะครับผม มื้อนี้ปอนก็เอาความแซ่บฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ปังปอนด์ Channel นำเด้อครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ปอนขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ